ฮัลโหล สวัสดีครับผม ก็วันนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงหนังไทยนะครับผม ที่เซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะฮะ คือผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เกินคาดมาก เพราะว่าตอนที่ดู trailer เนี่ย จริงๆแล้วมันก็ดีแล้วนะ รู้สึกว่าเฮ้ยก็น่าดูในโรง รู้สึกว่าเพลงมันเว้าวอน มันต้องวอนให้เราเนี่ยอยากจะเข้าไปดูหนังในโรงเร็วๆ <laughs> นะฮะ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่านานๆทีที่จะมีหนังไทยที่น่าสนใจที่จะมาในช่วงท้ายปีนี้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่านอกจากไอ้ไอ้คนหล่อลวงนะก็เราก็จะเห็นว่ามีแค่ Wonder Woman ที่เป็นหนังที่หลายๆคนก็เข้าไปดูในโรงนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีวอนอีกอันนึงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Wonder Woman นะ แต่เป็นวอนเธอนะฮะ วอนเธอเนี่ยที่กำลังจะเข้าโรงนะตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่านี่คือหนังไทยแห่งปีครับท่านผู้ชม ผมผมบอกเลยว่าพอผมดูจบเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันอิ่มเอมมันแบบเหมือนมันทุ้มอยู่ในใจมันมีความรู้สึกที่มันอบอวลไปข้างในผมในหลายๆอย่างมาก รู้สึกว่ามันแบบมันมันมันเออมันเหมือนจึ๊กเข้าไปในใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าแบบผมเชื่อว่าหลายคนต้องเสียน้ำตาให้เรื่องนี้ แล้วผมเชื่อว่าหลายคนที่อาจจะไม่ได้เสียน้ำตา มันเหมือนมันน้ำตาตกในด้วยผสมกับความอิ่มเอมผสมกับหลายๆ feeling อยู่ในมวลหมู่ของแบบเออ element ที่แปลกมากเลยนะครับ ผมรู้สึกว่านี่คือหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่มันมีความแบบเอ่อละเมียดละไมในหลายๆองค์ประกอบนะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ production นะครับที่ผมจะต้องชื่นชมเลยนะฮะ เพราะว่าทาง production เขาเนี่ยจะเห็นว่าตัวเรื่องของเขาเนี่ยมันจะมีการดีไซน์ให้มันมีแบบหลายๆสีด้วย mood tone ต่างๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเล่าเป็นหนังสี่เรื่องใช่ไหมครับ เหมือนจะเป็นสี่ตัวละครอะนะฮะ เออเป็นเป็นสี่เรื่องราวของตัวละคร แต่ว่าพอเราดูจริงๆเนี่ยเราก็จะพบว่าจริงๆมันก็คือหนังเรื่องเดียวกันนั่นแหละนะฮะ มันไม่ได้แบบแยกแบบจนกลายเป็นคนละเรื่อง แค่ว่ามันแบ่งเป็น part เป็นตอนเท่านั้นเองว่าเป็นตอนเนี้ยเป็นของ character ไหนนะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่เขาได้เล่านะฮะถึงในแต่ละ character เนี่ยแล้วค่อยๆแบบพูดถึงมันเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจที่แบบสมมติถ้าเกิดว่าเราดูหนังแบบ หนังที่มันแบ่งเป็นสี่ตอนอย่างเงี้ยในหลายๆเรื่องเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางเรื่องเนี่ยมันจะมีแบบสิ่งที่ต่อเนื่องกัน หรืออาจจะมีสิ่งที่มันเข้ากัน หรือบางอันเราก็จะพบว่ามันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่เรื่องนี้มันคือเรื่องเดียวกันที่มันส่งเสริมกันและกัน และที่สำคัญคือมันเล่าในสถานการณ์เดียวกัน แต่ความรู้สึกมันต่างกัน เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่มาจากมุมมองคนละคนละคนน่ะนะฮะ แล้วผมก็โจหัวไว้อย่างนี้เลยว่า คือสิ่งที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบแล้วผมรู้สึกเลยว่า บางครั้งอ่ะชีวิตเราอ่ะ หนังเขาก็โจหัวไว้แล้วว่า เราอ่ะเป็นพระเอกเป็นตัวเอกในชีวิตของตัวเราเองเสมออะไรเงี้ย เพราะว่ามุมมองของเราเนี่ยเราก็จะเลือกเชื่อในมุมของเราใช่ไหมครับ แต่ผมกลับรู้สึกอย่างนี้ฮะ ผมรู้สึกว่า พอดูวอนเธอจบเนี่ยผมแอบแบบ emotional เลยนะ ผมรู้สึกว่าผมแม่งโคตรไม่อยากเป็นตัวร้ายในชีวิตของใครเลยอะผมไม่อยากเป็นตัวร้ายในเรื่องราวของใครเลย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าว่าว่าในชีวิตจริงอะเราจะกลายเป็นตัวร้ายในเรื่องราวของใครหรือเปล่า โดยเฉพาะยิ่งคนที่มีความสำคัญต่อเราอะเออ นะฮะ บางทีมันเป็นเรื่องของการที่เรามองมุมมองกันคนละมุม หรือว่าเราอาจจะเห็นตัวตนของคนอีกคนแค่ด้านเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนเราครับให้เห็นว่าเฮ้ยชีวิตเราอ่ะมันมีหลายด้านเว้ย มันไม่ได้มีแค่มิติเดียว และการที่คนคนนึงมันจะกลายเป็นชีวิตแบบนี้ หรือว่ามีสภาพชีวิตหรือมีทัศนคติหรืออ่าเขากระทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่ได้เจอโลกในแบบที่เราคิดเท่านั้น หรือว่าเราที่เราเห็นเท่านั้น แต่เขาจะมีเรื่องที่มัน beyond อยู่หลังจากนั้นที่เราไม่รู้ไม่เห็นก็ได้ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ก็ตาม ซึ่งเรื่องนี้ผมว่านี่คือสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้เลยครับ วอนเธอเนี่ยมันพูดถึงความสัมพันธ์วัยรุ่น ซึ่งมันเป็นวัยมหาลัย แล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์ที่มันมีความแบบทับซ้อนละเอียดอ่อนระหว่างคนนั้นกับคนนี้คนนี้กับคนนั้น มันเหมือนมีความ intersect กันหลายอย่างอ่ะเออนะฮะซึ่งเรารู้สึกว่า เออมันเหมือนจะงงนะทับซ้อนกันมากมายแบบดูเรื่องอีลุงตุงนางขนาดนั้น มันจะเล่าแบบรู้เรื่องหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเล่าได้แบบเออละมุนละม่อมที่เรารู้สึกว่าคนดูทั่วไปก็จะเข้าใจได้แล้วเราจะรู้ไม่ใช่แบบเข้าใจได้อย่างเดียว ผมเชื่อว่าคนจำนวนไม่น้อยเลยที่จะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเจอกับตัวเอง หรือเจอด้วยเหตุการณ์แบบเห็นเพื่อนเป็นอย่างนี้ หรือคนรอบตัวเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละ คือสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้เป็นจุดแข็งก็คือ มันทำให้เราได้ อินไปกับมันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่มัน relate ในชีวิตประจำวันเราจริงๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ พอมันพูดถึงเรื่องของประเด็นความรักเนี่ย มันมันมีเรื่องของความรักที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยคือหนังที่เราไม่ได้เห็นในหนังไทยมาสักระยะใหญ่ ๆ เลยนะฮะ คือหนังที่เป็นแบบหนังรักวัยรุ่นที่อยู่ในมหาลัยที่มันเป็นรักที่แบบ พูดถึงความเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็น เป็นรักที่มันเป็นวัยรุ่นจริงๆอ่ะเออซึ่งมันจะมีความแบบเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเศร้า เดี๋ยวงอนเดี๋ยว อะไรต่างๆเดี๋ยวนอยอะไรเงี้ยเออมันมีมันมีหลายเหตุผลมากเลย ซึ่งมันก็จะมีทั้งแบบว่า บางอย่างมันดูเหมือนแบบ ใช้อารมณ์นำเลย ซึ่งซึ่งจริงมันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะเอออะไรเงี้ยโดยเฉพาะยิ่งคือการที่เราจั่วหัวถึงความรักเนาะที่เราอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งมารักเราในอย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยในแบบที่เราหวังไว้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราก็จะพบว่า ชีวิตจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะเสมอไปใช่ไหมครับคำว่าวอนเธอเนี่ย ผมเขียนไว้ว่า เอ่อความรักระหว่างเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เอง หรือเราจะต้องเป็นคนวอนเธอ และมันจะมากเกินไปไหม แล้วมันจะมากเกินไปไหมถ้าจะขอวอนเธอให้มารักเราสักครั้งอะไรเงี้ยเออมันมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องวอนมันต้องว้าวอนมันต้องวิงวอนกันขนาดนั้นเชียวหรือกับคำว่าความรักอะ <laughs> เออใช่ไหมฮะแล้วแล้วแล้วมันก็จะมีประโยคในหนังที่พูดว่าขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าคนพิเศษเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนเดียวฉะนั้น หนังเรื่องนี้สิ่งที่เขากำลังจะบอกก็คือว่าเฮ้ยนี่คือหนังของคนที่ตั้งคำถามว่าถ้าเราเป็นเพียงแค่คนหนึ่งคน เราจะมีใจได้เพียงหนึ่งใจ แค่นั้นจริงๆหรือเปล่านะครับหรือเราจำเป็นต้องซื่อสัตย์กับใจของเราแค่ไหนถ้าเกิดว่ามันเกิดความรู้สึกพิเศษที่เกิดขึ้นกับใครสักคนหนึ่งเป็นใครอีกคนหนึ่งที่เราอาจจะแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยอะไรกันแน่คือ ความรู้สึกที่แท้จริงของใจนะฮะฉะนั้นนี่คือการค้นหาคำตอบครับกับหนังไทยคุณภาพแห่งปีอีกหนึ่งเรื่องซึ่งผมเนี่ยก็พิมพ์รีวิวไว้แล้วผมจะขออนุญาต list ความประทับใจเป็นข้อๆนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะมาแชร์แล้วอยากจะเชิญชวนทุกคนในฐานะที่ตอนนี้ผมก่อนที่ผมจะพูดแต่ละข้อเนาะตอนนี้มันกำลังจะมีโควิดระลอกใหม่นะครับแล้ววันนี้มันยังมีเวลาอยู่อีกจำนวนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เยอะแล้วนะครับแล้วหนังเรื่องนี้กำลังจะเข้าแล้วถ้าเกิดว่ามันจะเข้าปั๊บเนี่ยแล้วโควิดมันยังไม่ได้แบบหนักหนาสาหัสจนเกินไปเนี่ยผมแนะนำว่าคุณรีบเอาเรื่องไปดูเรื่องนี้ซะนะครับนี่คือหนังส่งท้ายปีที่ดีมากๆเลยเป็นหนังไทยที่มาถูกช่วงเวลาเขาเรียกว่าถูกเทศกาลอะแต่แค่ว่าถูกช่วงเวลาณตอนนี้หรือเปล่าที่ผมไม่รู้นะเพราะถ้ามันมีโควิดมาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะแบบว่า เจอกระทบแค่ไหนอะไรเงี้ยฉะนั้นแต่ด้วยคุณภาพของมันน่ะมันพร้อมมากที่จะทำศักยภาพให้ทำเงินให้มันประสบความสำเร็จได้เพราะว่าตัวหนังเองอย่างที่ผมบอกผมบอกคือ production มันดีงามมากๆแล้วตัวเรื่องมันเองตัวมุมมองการเล่าของตัวหนังแล้วก็ตัวนักแสดงเองทุกอย่างมีจุดแข็งหมดเลยรวมถึงเพลงด้วยนะฮะมันมันมีทุกอย่างที่มันจะขายได้ด้วยตัวมันเองอะแล้วมันก็มีความประทับใจอยู่ในนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่า คนเป็นวัยรุ่นหรือคนที่ไม่ใช่วัยรุ่นมาดูเนี่ย เขาจะ relate ในความรู้สึกในช่วงหนึ่งของชีวิตอะที่บางทีมันมีความงี่เง่ามันมีความนอยของมันอยู่นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผม touch กับมันได้นะครับอันนี้ผมขอเขียนตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับคือข้อแรกเนี่ยผมเขียนว่าก่อนตั้งแต่ ผมจะเข้าเรื่องบทเนี่ยผมชมงานด้าน production ผมบอกว่านี่คืองาน production ที่ดีงามมากเนี้ยบมากดูเป็นหนังไทยที่ยกระดับการวางโทนสีแสงงานด้านภาพที่มีความใส่ใจนะครับมีการไต่ระดับตามอารมณ์ของตัวละครที่แบบจากสีอ่อนไปสีเข้มต่างๆและทำออกมาได้อย่างมีรสนิยมนะครับจนถือว่านี่คือหนังไทยที่เป็นหนังไทยวัยรุ่น modern ที่น่าจับตาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ข้อที่สองก็คือ งานเพลงครับงานเพลงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงไม่ปฏิเสธครับมันดีมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงวอนเธอหรือว่าเพลงอื่นๆวอนเธออาจจะมาในช่วงเครดิตซะมากกว่าแต่ว่าไอเพลงอื่นๆเนี่ยหลายเพลงมากเลยที่ผมบอก ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะฮะมันมันดีงามจริงๆการจัดวางเพลงที่อยู่ในหนังเนี่ยทำได้ถูกที่ถูกเวลาเป็นจุดแข็งที่ทำให้ตัว รวมถึงไอตัวสกอร์หรือว่าดนตรีประกอบด้วยเนาะคือคือมันเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เราแบบจากที่อินในตัวละครแล้วยิ่งอินและเข้าใจมันได้ขึ้นไปอีกนะครับอืมโดยที่ไม่ต้องเป็นบทพูดด้วยเป็นแค่เพลงมาแล้วก็เข้าใจแล้วอะไรเงี้ยอืม นอกจากนี้ข้อที่สามก็คือจะเป็นเรื่องของงาน location ครับ ผมต้องชมนะฮะ ขอชื่นชมเลยว่างาน location เรื่องนี้ทำได้ดีมากจริง เพราะปกติเนี่ยเวลาที่เราดูหนังไทยนะฮะ เราจะเห็นว่ามันจะถ่ายตามที่ที่มันซ้ำๆเดิมๆ จนเรารู้อยู่แล้วว่าของจริงเนี่ยที่ของมันเป็นยังไงนะฮะ แต่เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าทำได้ยังไงวะที่แบบสามารถหาโลใหม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าตรงนี้คือที่ไหนอ่ะเออนะครับ แล้วผมรู้สึกว่ากรุงเทพที่เขาดีไซน์ไว้อ่ะมันกลายเป็นกรุงเทพที่มีความ modern แล้วแล้วดู แบบดูดูดีกว่าที่เราเห็นในหนังไทยหลายเรื่องเลยอะไรเงี้ยครับหรือว่าแบบหรือมันอาจจะเป็นสถานที่ก่อสร้างใหม่ก็เป็นได้นะคือคือรู้สึกว่ามันมีความใช้งานตรงนี้ได้คุ้มรวมถึงเรื่อง production value ที่แบบเขาไปถ่ายงาน Cat Expo หรือไปถ่ายงานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่า แบบ มันมันมันดูต้องมีสเกลใหญ่อะแต่ว่าเขาไม่ต้องเซตฉากแต่ว่าเขาใช้ production value ตรงนี้ได้อย่างเหมาะสมเลยนะครับทั้งที่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนเล็กๆแต่ว่าเวลามันมีฉากที่จะต้องใช้คนมากๆมีฉาก ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาก็สามารถ เลือกที่จะใช้ในสถานที่ที่มัน real ๆอย่างไอ้ Cat Music Festival อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ Festival ที่จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงแล้วเขาถ้าที่ผมรู้คือตัวคุณฟ้าสาริกาที่เป็นนางเอกของเรื่องเนี่ยเขาก็เป็นแฟนกับ คนในวงโลโมโซนิกด้วยใช่ไหมแล้ว เอ๊ะไม่ใช่สโลโมโลโมโซนิก Slot Machine นะครับแล้วก็แล้วก็ในในในเรื่องก็จะมี Slot Machine มาเล่นใน Cat Expo ด้วยซึ่งอาจจะเป็น Easter egg ให้กับคนดูที่แบบ รู้เรื่องนี้แล้วก็อาจจะเอามาใส่เพื่อแบบ hint hint ให้ให้ฟินตามกันไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม แล้วก็เอ่อ ผมก็พูดถึงว่าข้อสี่นะครับคือหนังเล่าด้วยสี่มุมมองสี่ตัวละครโดยที่เลือกเล่าแต่ละมุมได้อย่างชาญฉลาดจนโลเดียวกันสถานการณ์เดียวกัน ก็สามารถทำได้ออกมาหลายอารมณ์นะครับผมก็พูดไปตอนแรกแล้วอันนี้จริงเลยเพราะว่าเราจะเห็นว่าในหนังเนี่ยมันมีหลายอารมณ์มากนะ ซึ่งมัน ไม่ไม่คาดคิดว่ามันจะเออสามารถไปได้หลายอารมณ์ขนาดนี้อะไรเงี้ยเออแบบมีความ feel feeling กึ่งกึ่ง action หน่อยก็มีแล้วมันก็เออออกมา work ด้วยอะไรเงี้ยเออนะฮะดูแล้วแบบว่ามีความ hint hint อะไรบางหลายๆอย่างอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันลงตัวซะอย่างนั้นนะครับ ข้อที่ห้าพอถึงจุดนี้ผมเลยบอกว่าเนี่ยแหละผมพูดตรงๆเลยนี่คือหนังที่พูดถึงความสัมพันธ์อีลุงตุงนางความทับซ้อนทางความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับโดยที่เราเป็นผู้สังเกตการเราจะเป็นเหมือนบุคคลที่สามที่จะเห็นวิธีคิดในแต่ละตัวละครเนาะรู้ตัวอีกทีนึงคือกลายเป็นว่าเราอินไปตามตัวละครแล้วแล้วก็มันมีสี่มุมมองสี่ตัวละครอ่ะ มันจะต้องมีสักมุมมองที่อาจจะเป็นเราก็ได้ที่แบบรู้สึกแบบเดียวกับเขาอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดำดิ่งมัน deeply จังเลยเชี่ยอะไรเงี้ยระหว่างที่เราดูอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ มัน เออมันรู้สึกไปตามตัวละครอ่ะเออมันไม่ใช่ว่าไปตามเพราะเราดูตามมันแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเราเริ่มเป็นตัวละครนั้นแล้วอะไรเงี้ยรู้ตัวอีกทีนึงคือไปแล้วครับกลายเป็นตัวละครนั้นไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็เอาใจช่วยไปในตัวนะฮะ เรื่องนี้มันเป็นหนังที่พูดถึงความสัมพันธ์ที่เป็นตัวละครนำเรื่องซึ่งแบบว่ามัน มันอาจจะไม่ต้องมีคอนฟ lict อะไรมากมายนะแต่ว่าในความไม่มีคอนฟ lict เนี้ยมัน มัน มันสามารถเล่าเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากติดตามไปได้ตลอดอะไรเงี้ยนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของข้อหกเนี่ย แค่นักแสดงนำดีงามมากนะครับ แต่คนที่โดดเด่นที่สุดในเรื่องนี้ก็คือคนที่เล่นเป็นบิวนะครับ อ่า ก็คือน่าจะเป็นน้องพีคพิมพลนะ ก็คือแบบ เล่นดีมากเลย สายตาแววตาดูแบบเหงา ดูแบบโอ้มันมันมันเจ็บปวดหรืออะไรเงี้ย คือเราได้เห็นผ่านสายตาอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเราแบบเออคนนี้ยังไปได้อีกไกลเลย รู้สึกว่าบทแอบน้อยไปนิดนึงก็น่าเสียดายเหมือนกัน แต่ว่าก็ถือว่าเขาก็มาถูกที่ถูกเวลาในหนังอะนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ ฟ้าสาริกานะครับ ที่เล่นเป็นเนเน่นางเอกของเรื่องก็คือก็เล่นดี เขาต้องแบกหนังทั้งเรื่องเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเขาเนี่ยก็ผู้ชายอีกสามคนที่แบบว่ามีประเด็นกับเขาอะไรเงี้ยเออซึ่งเขาอ่ะจะมาตอนสุดท้ายเลยนะครับ มันจะมีสี่ตอนใช่ไหมเนเน่จะมาตอนหลังสุด ที่เหลือจะเป็นอ่าทีมเดี่ยวโอมบิวไล่มาเนาะก็ตัวเดี่ยวเนี่ยมีนก็เหมือนเหมือนกับเราเองเราก็เดา character นี้ออกอ่ะอืมก็ก็เหมาะกับบทของเขา ตัวโอมที่เล่นเล่นโดยน้องเซนสุภพงษ์เนี่ย ก็ดูเหมือนดูเหมือนว่ามีแฟนคลับเยอะด้วย <laughs> ก็โอเคครับก็เขาออกมาได้สมบทบาทดี แต่อาจจะรู้สึกว่า โอ้โหสักนี่มันจริงจังหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ก็โอเคเราก็ไม่ได้แบบติดอะไรเขาเขามีการอธิบายที่มาที่ไปต่างๆ ตลอดเรื่องอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่า พอมาถึงข้อที่เจ็ดเนี่ย ผมรู้สึกว่า เออ มันมันมีข้อคิดนะเรื่องนี้ เรื่องนี้มันมีข้อคิดหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ น่าสนใจหลายประเด็น แต่ประเด็นที่ผมรู้สึกว่าอยากจะนำมากล่าวถึงก็คือ ในแง่ของความรักเนี่ย ประเด็นคือว่าในความรักเนี่ยเราสามารถเชื่อในมุมมองที่เราเห็นได้แค่นั้นหรือเปล่านะครับ หนังกำลังจะทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตของคน จำนวนหนึ่งหรือพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ได้มีแค่มุมมองเดียว เพราะทุกคนเนี่ยมีเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาเองนะครับ และทุกการตัดสินใจเนี่ยก็คือส่วนสำคัญที่จะทำให้เราได้เห็นการเติบโตของตัวละคร เพราะท้ายที่สุดเนี่ยหนังอาจจะทำให้เราขบคิดว่า หรือความรักในท้ายที่สุดในฐานะที่เราเป็นผู้เล่นเนี่ย เราก็ต้องเป็นคนเลือกความรักนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกมันได้จริงๆหรือเปล่านะฮะ แล้วตัวตัวเอกเนี่ยจะเลือกใครอ่ะนะฮะ ก็คงต้องไปดูกันต่อเองนะ เพราะว่าหนังก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าทุกคนล้วนเป็นพระเอกนางเอกในเรื่องราวของตัวเองเสมอนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าบางครั้งอ่ะเราก็แอบเข้าข้างตัวเองไงเราแอบจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะต้องรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็อยากจะฟอร์สให้เขารู้สึกแบบนั้นแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยชีวิตคนเราความเป็นมนุษย์คือ บางทีเราไม่สามารถห้ามใจใครกันได้อ่ะห้ามใจเราเองให้ไม่รู้สึกก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันอ่ะเออ มันก็เลยกลายเป็นว่าจะมีคน จำนวนหนึ่งที่อาจจะต้องแบบต้องวอนเธอให้รู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยมารักฉันอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมแต่จริงๆแล้วความรักมันอาจจะแบบ ไม่ไม่ต้องวอนอะไรเลยก็ได้อะไรเงี้ยอืมนะครับ มันมันคือการที่เราแบบเข้าใจมากกว่า มันคือการที่เราแบบ ไม่ต้องวิงวอนแต่เราแบบ ว้าววอหรือเปล่าเออ ไม่ต้องวิงวอนแต่ว่าเราเข้าใจ ในความรักจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราได้แบบ ได้เอาใจเข้าไปใส่เข้าไว้ในนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเรามองมันด้วยใจมากกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่ามันมันก็เลยกลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ความรักในต่างมุมต่างมิติ ในตัวละครต่างๆได้อย่างโอเคนั่นก็น่าคิดหลายๆประเด็นมากนะครับอย่างเดี่ยวเองเนี่ยก็จะเป็นคนมั่นๆหน่อยที่จะแบบว่าเฮ้ยฉันแอบชอบคนนี้เรื่องจริงแอบชอบมันจะได้มาซึ่งความรักหรือเปล่านะมันจะเป็นความรักแบบไหนทีมโอมเองเขาก็จะมีความรู้สึกที่แบบ ไม่สามารถที่จะ move on จากเรื่องเก่าๆได้เรื่องที่มันติดค้างอยู่ในใจความรู้สึกผิดต่างๆหรืออะไรเงี้ยหรือสิ่งที่เขาทำพลาดแล้วเขาอยากจะแก้ตัวใหม่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาพยายาม express ผ่านตัวละครนี้ซึ่งก็มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับส่วนบิวเนี่ยบิวก็น่าสนใจเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนระหว่างความแอบแอบรักเพื่อนกับเพื่อนไม่รู้หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่สามารถที่จะแสดงสถานะกับตัว ตัวละครหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขามีเหตุผลที่ beyond กว่านั้นซึ่งคนดูจะค่อยๆตามเข้าไปแล้วจะยิ่งเข้าใจบิวมากขึ้นแล้วก็บิวเองก็จะเป็นตัวแทนของความสับสนที่แบบว่าตัวตัวเองแล้วจริงๆอ่ะเรา belong กับอะไรกันแน่เราเกิดมาเพื่อเป็นคนของใครกันแน่แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ค่อยๆนำทางเราให้ค้นพบมันเองว่าสุดท้ายเราเหมาะกับอะไรอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้าย มันก็ยากที่จะตอบว่าความรักเป็นตัวนำเราเนาะหรือว่าเราเป็นคนเลือกความรักนั้นนะฮะเพราะสุดท้ายบางทีเราไม่ได้เลือกด้วยซ้ำมันพาเราไปเองอะไรเงี้ยเออนะฮะก็ไปดูนะครับสำหรับ เรื่องบิวนี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จริงๆดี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 ทุกตอนอะแต่ว่าเรื่องบิวเรารู้สึกว่าเราสนใจเป็นพิเศษ <laughs> แล้วก็อีกอันสุดท้ายก็คือทีม เนเน่นะครับเนเน่ก็จะเป็นแบบพูดถึงเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่าก็เจ๋งนะตรงที่ว่าเขาต้องแบกรับความสัมพันธ์ที่อีลุงตุงนางของผู้ชายสามคนโดยในช่วงเวลาที่มันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาสามารถที่จะต้องแบกรับต่างๆความกดดันอะไรต่างๆแต่จริงๆหนังก็เล่ายาวนะแต่มันเล่าข้ามเวลานั่นเองว่าแบบจากปีหนึ่งจนกลายเป็นแบบว่าจะจบมหาลัยจนตอนแรกจากก่อนจะเข้ามหาลัยอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำมันมีการเล่าผ่านเวลาโดยที่โฟกัสไปที่เรื่องของประเด็นความสัมพันธ์โดยตรงฉะนั้นมันก็คงไม่ได้พูดถึงเรื่องห้องเรียนการสอบหรืออะไรต่างๆแต่ว่ามันพูดถึงเรื่องแบบว่าความสัมพันธ์ที่เขาเติบโตขึ้นระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในฐานะที่เขายังอยู่ในช่วงเวลาของมหาลัยความเป็นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะครับฉะนั้น แล้วตอนจบก็แอบร้ายด้วยนะเรื่องเนี้ย <laughs> เออนะครับตอนจบของผมในโรงผมนี่คือแอบปรบมือกันทั้งโรงเลยนะฮะแบบรู้สึกว่านี่แหละเรารอรอดูฉากนี้อยู่ <laughs> นะฮะอ่าฉะนั้นนี่คือหนังอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่อบอุ่นในหัวใจนะเป็นหนังรักที่น่าจดจำถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีฉากใหญ่โตอะไรมากมายไม่ต้องมีฉากใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าเรื่องราวในหนังเนี่ยมันก็จะมีจุดที่ทำให้อย่างที่ผมบอกตอนต้นว่ามันทำให้เราทุ้มอยู่ในใจมันมีใจตุ้มต่อมได้มันลุ้นไปตามเขาได้แล้วแล้วแล้วมันอาจจะไม่ได้มีคอนฟ lict ทุกซีนแต่ว่าทุกๆครั้งเวลามันมีประเด็นบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยผมรู้สึกใจแม่งวืดไปตามตัวละครจริง แล้วผมเชื่อว่าหลายคนจะชอบ ผมเชื่อว่าหลายคนจะอินตาม เพราะว่ามันมี moment หลาย moment ที่มันอาจจะกลายเป็น moment ของใครสักคน ซึ่งมันอาจจะดูแบบ cliché หรือเปล่า หรือมันอะไรหรือเปล่า แต่ว่าวิธีการเล่าของเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมีการเล่าได้อย่างแบบ เออ น่าสนใจเลยทีเดียวนะ พอเราได้เห็นหลายมิติของตัวละครมา มา มาอยู่ในที่เดียวกันอะไรเงี้ย ฉะนั้นอันไหนกันแน่ที่มันเป็นที่ของเรา อันไหนกันแน่ที่มันเป็นตัวละครของเรา แล้วสิ่งที่เราคิดว่า เอาล่ะ นี่คือแบบ special thing ของฉัน นี่คือสิ่งที่พิเศษของฉัน จริงแล้วความพิเศษของมันคืออะไรกันแน่ คนพิเศษมันมีได้แค่คนเดียวหรือเปล่า แต่ว่าในหนังจะมีคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าของเราเนี่ยเรารู้สึกว่า ชีวิตนี่มันต้องมีคนเดียวนะ <laughs> นะฮะ อะไรอย่างงี้นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น ก็กลายเป็นว่าความรักของพวกเขาก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับเราได้เติบโตตามไปด้วยเนาะ แล้วก็ทำให้เราได้ belong ถึงช่วงเวลาตอนที่เราอยู่มหาลัยอีกสักครั้งหนึ่ง ฉะนั้น นี่แหละครับ ลองดูครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปดูหนังเรื่องนี้ครับ นี่คือหนังดีอีกหนึ่งเรื่องที่ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ ตัวอย่างเองก็ถือว่าเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะขายอะไร target เขาชัดมากนะฮะ มันดูแล้วแบบหน้าหนังก็ดูแล้วน่าดูนะ แต่พอผมดูหนังเองผมเห็นฉากหลายๆฉาก เห็น setting หลายๆอย่างนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไปไกลเกินตัวอย่าง ผมว่ามันมีความดีงาม แบบเหนือความคาดหมายเลยแหละ เซอร์ไพรส์ผมนะ เป็นหนึ่งเรื่องที่เซอร์ไพรส์ผม จนกลายเป็นหนังที่ผมบอกเลยว่า นี่น่าจะเป็นหนังแห่งปีได้อีกหนึ่งเรื่องจริง มันเป็นหนังที่เป็นหนังรักวัยรุ่น เป็นหนังไทย เป็นหนังเรื่องของการ พูดถึงประเด็นความรักที่ ที่ค่อนข้างที่จะ มีความดราม่าด้วย มีความสนุกด้วย มีความแบบมีหลายรสชาติเนาะ แต่ว่าท้ายที่สุดผมมองว่ามันคือความรักที่สอนให้เราเติบโตขึ้นจริงๆนะครับ เติบโตให้เรากลายเป็นใครสักคนหนึ่งที่เราแบบว่า เออ เราเราจะได้หาตัวเองต่อว่าสุดท้ายเราจะกลายเป็นคนแบบไหนต่อไป เหมือนอย่างที่หนังเขาพยายามจะทำให้เรารู้สึกว่า เอาล่ะชีวิตคนเราก็ต้องเดินไปข้างหน้า เราจะต้องมีความ move on ต่างๆหรืออะไรต่างๆ แต่ไม่ว่าเราจะจบลงกันด้วยสถานะอะไร แต่สุดท้ายเนี่ย ความทรงจำที่มันเกิดขึ้นขึ้นมาในช่วงเวลาหนึ่งของการเป็น เด็กในวัยหนึ่งในวัยมหาลัยหรืออะไรเงี้ย มันก็คือ ความทรงจำที่มีความสวยงามในตัวมันเองเสมอ นะครับ แล้วผมก็ว่าบางทีอ่ะเนี่ยแหละคือจุดประสงค์ของการที่เราได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีเพลงวอนเธออยู่ เพราะว่า ไอ้คำว่าวอนเธอเนี่ย ครั้งหนึ่งเราอาจจะรู้สึกกับมันมากๆว่าเออเราอยากจะวอนเธอให้เขามารักเราอะไรเงี้ยอืมนะครับ หรือบางบางทีในแต่ละคนมันก็จะมีความรักสามเศร้ารักสี่เศร้าอะไรกันไป แต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งอ่ะ คำว่าวอนเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนกับจุดที่ว่า เรา เข้าใจมันละเออเรารู้สึกว่าไอ้วอนในที่นี้คือเราแค่อยากจะให้คน ที่อยู่ตรงหน้าเรา หรือว่าคนที่มีความสำคัญต่อในชีวิตเราอะไรเงี้ย กลับมามองเราบ้าง กลับมามองเห็นเราบ้าง แล้วไม่ใช่แค่มองเห็นในมิติที่เขาเห็นเท่านั้น แต่จะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าคนสำคัญในชีวิตเราสามารถที่จะมองเห็นความรัก มองเห็นกันและกัน มองเห็นตัวตน มองเห็นหัวใจ นะครับ ผ่านมิติของคนอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เรา ผ่านมิติของเพื่อน ผ่านมิติของคนที่อยู่ตรงหน้า ผ่านมิติของคนที่แบบ ไปเจออะไรที่มันเป็นเรื่องที่อยู่เบื้องหลังกันมาอะไรเงี้ย ซึ่งโอเค ในชีวิตจริงเราอาจจะแบบไม่ได้รู้หรอกว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเบื้องหลังเขาเป็นอะไรยังไง หรืออาจจะมีการบอกต่อผ่านคนอีกคนหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ย แต่เราแค่อยากจะให้รู้สึกว่าเราต้องเปิดใจ เราต้องพยายามเข้าใจ เพราะว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่แบบ มันเป็นเรื่องความรู้สึกเนาะ แล้วความรู้สึกบางทีมันกีดกันอะไรกันไม่ได้ มันบังคับกันไม่ได้ มันห้ามรู้สึกกันไม่ได้ ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบว่า take แล้วก็เรียนรู้ไปกับมัน take a time ไปกับมัน take a moment ไปกับมันอะไรเงี้ย อืม ซึ่งผมรู้สึกว่า เออ เคสวอนเธอมันก็เป็นอะไรที่แบบ ผมสนุกในการเป็น observer ของหนังนะก็ได้ไม่ใช่แค่ observer ผู้ติดตามสังเกตการเรื่องราวตัวละคร แต่ผมรู้สึกว่าแล้วก็อินไปตามตัวละครด้วยจริงๆนะครับ โดยเฉพาะโมเมนต์ที่มันมีการตบประเด็นดราม่ามาเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้เขาทำออกมาได้ดีเลยแหละ มันจะมันจะมีจังหวะที่เขาแบบสามารถปั๊บ เล่นเราได้อะไรเงี้ย เออ นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าไม่แปลกใจที่ทำไมเรื่องนี้คนจะชอบเยอะหลายคนนะครับ เพียงแต่ว่ามันมาในช่วงนี้เกือบเกือบจะมีโควิดรอบที่สองจริงจังมากนะฮะ ฉะนั้นรีบเอาตัวเองไปดูหนังเรื่องนี้ซะนะครับ นี่คือแมสเสจจากผมเลยนะครับ ไปดูหนังเรื่องนี้กันในโรงเยอะๆนะฮะ เพราะนี่คือหนังที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง เป็นหนังไทยที่ผมรู้สึกว่าหนังไทยหลายเรื่องเนี่ยมันไปรอจ่อตรงปีหน้าหมดแล้ว แต่ปีนี้ถ้าจะหาหนังไทยดีๆสักเรื่องนึงเนี่ย นี่คือหนึ่งเรื่องที่ ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าคุณจะอยากจะดูหนังรัก ส่งท้ายปีเก่าอะไรเงี้ย เป็นหนังที่ ทำให้เราได้เห็นแบบ ชีวิตการเติบโตของความรักและตัวละครน่ะ แล้วมันทำให้เราได้แบบ realize อะไรหลายอย่างมากขึ้นเนี่ย ผมก็แนะนำว่าคุณควรจะเอาตัวเองไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ วอนเธอนะฮะ เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ ทำโดยค่าย M สามสิบเก้า ของพี่นกนะครับ ปัญชลีนะฮะ แล้วก็เป็นของผู้กำกับใหม่นะครับ คุณซิลสุโกศินทร์นะครับ พี่ซิลนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่พี่ซิล พี่ซิง พี่ พี่ พี่ชิง หรือพี่ซิง เออ เนี่ย พี่ น่าจะพี่ ผมพูดผิดนะครับ เขียน เขียนผิด น่าจะพี่ซิงนะครับ พี่ซิง พี่ซิง หรือพี่ชิง พี่ซิงนั่นแหละ เออ นะฮะ พอดีเขียนตัวอักษรผิดเมื่อกี้กลายเป็นพี่ซิลเลย <laughs> นะครับ ก็ ถ้าจะซิลเนี่ยขอให้ไปซิลรางวงรางวัลด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ไปคว้ามาให้ได้ด้วยนะฮะ เพราะว่าเป็นหนังไทยที่ผมเชียร์ แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมชอบในแง่ของด้านแบบงานผลิตด้วยงาน production ผมรู้สึกผมเห็นถึงความใส่ใจของทีมงานครับ ผมเห็นความตั้งใจของนักแสดงครับ ผม ผมเห็น ตัวเนื้อเรื่องที่เขาพยายามจะเล่าในมุมมองใหม่ๆที่แบบว่าเออมันมีความแปลกใหม่มากขึ้นในรสชาติของหนังไทยครับ ฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลเลยที่จะไม่สนับสนุนดูเรื่องนี้อย่างน้อยหนึ่งครั้งในโรงภาพยนตร์นะครับ ผมว่า อ่าน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ เติมเต็มเราได้นะครับทำให้เราได้ realize แล้วก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วความรักนี่มันมีความหมายเนาะมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากเลยอะแล้วก็ คนพิเศษเนี่ยมันจะมีแค่คนเดียวหรือเปล่าแล้วเวลาใจเรารู้สึกเนี่ยมันจะรู้สึกแค่เฉพาะคนที่เรามีสถานะด้วยไหมหรือถ้าเกิดว่าเรามีสถานะกับใครสักคนแล้วเกิดเราไปเจอใครที่รู้สึก spark มากมันจะห้ามความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้หรือเปล่าหรือความรู้สึกที่จะก้าวข้ามรวมไปถึงการเป็นเพื่อนรวมไปถึงการเป็นแบบ เพื่อนแอบรักเพื่อนหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือถ้าคุณเคยแอบรักใครสักคนเนี่ยแล้วมันมี feeling moment ตรงนี้อยู่ลึกๆในใจอ่ะเออเรื่องนี้เขาก็พยายามจะพูดถึงตรงนี้เนาะแล้วก็เล่นออกมาได้ดีเลยแหละเขาไม่ได้พยายามจะบีบเค้นให้เราร้องไห้หรือเมโลดราม่าหนักๆมากๆแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันเหมือนกับมันจะจึ๊กๆข้างในอ่ะมันเหมือนกับอืมนี่แหละมันชีวิตมันก็เป็นเช่นนี้แล้ววะอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับฉะนั้นก็ cheer up ครับ cheer up จริงๆนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้แล้วก็ไปดูกันเยอะๆนะฮะเออ โอเคน่าจะหมดแล้วมั้งอ่านะครับสำหรับที่ผมจะพูดเกี่ยวกับวอนเธอก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสไปดูรอบสื่อนะฮะนี่ตัวเขาสวยมากเลยนะฮะเสียดายตรงที่ว่ารอบสื่อวันนี้เขาไม่สามารถที่จะจัดงานบนเวทีอะไรได้ผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับก็ขอ appreciate ขอบคุณทีมงานขอบคุณผู้จัดทุกคนที่แบบก็ยังรักษาระยะห่างหรือทำอะไรต่างๆตอนนี้โรงหนังเนี่ยเขาก็มีการเว้นที่นั่งนะครับ social distancing หรืออะไรต่างๆก็แนะนำว่าถ้าใครไปดูช่วงนี้ก็รบกวนปิดผ้าปิดปากปิดจมูกอะไรอย่างเงี้ยดีๆนะครับแล้วก็ล้างมือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆผมเชื่อว่าเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วก็อยู่ในประเทศนี้ต่อไปได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องระวังตัวมากขึ้นแล้วก็ ใช้ ระมัดระวังตัวมากกว่าเดิมแล้วก็ใช้เวลาให้คุ้มค่ากว่าเดิมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะต้องล็อกดาวน์หรือเปล่าฉะนั้นระหว่างนี้มีเวลาอีกสักหน่อยนึงนะครับก่อนที่มันจะปิดหรืออะไรก็ไม่รู้ที่คาดเดาไม่ได้ถ้ามันเข้ารีบๆเลยนะไปดูซะนะครับประมาณนี้เลยครับผมอ่ะโอเคใครที่ชอบรีวิวหรือว่าอยากจะฟังผมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ Big NapatSL Viral Story ช่อง NapatSL นะครับก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้มันดึกมากแล้วนะฮะแต่ผมจะไม่ปล่อยให้คืนนี้ผ่านไปแต่ผมไม่ได้คุยเรื่องนี้นะครับนี่ตีสี่กว่าผมนั่งพิมพ์รีวิวที่โรงหนังเนี่ยจนถึงแบบจะเที่ยงคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยกลับมาก็เอามือถือมาชาร์จเคลียร์งานอะไรต่างๆปรากฏว่ากว่ามันจะเต็มกว่าจะมือถือเครื่องนี้อีกเครื่องนึงจะเต็มผมก็กลายเป็นว่าผมก็เลยต้องรอมันนานอีกสักนิดนึงแล้วบวกกับว่ามันมี error ในโทรศัพท์ด้วยมันก็เลยไม่ใช่เป็นการไลฟ์นะครับรอบนี้รอบนี้ก็เลยเป็นการเป็นวิดีโอบันทึกย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าไลฟ์ตอนนี้ใน Facebook เนี่ยจากแอปพลิเคชันที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันมีปัญหานะครับฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นรีวิวจากผมบิ๊กณภัทรนะฮะก็ดีใจที่ได้เห็นหนังไทย มีความตั้งใจและพยายามจะหาอะไรใหม่ๆมาประดับวงการมากขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่คุณพี่สิงห์สามารถทำได้แล้วก็ทีมนักแสดงสามารถแบบว่า บรรลุภารกิจตัวเองได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิต ผู้สร้างนักแสดงแล้วก็รวมถึงคนดูทุกคนรักษาสุขภาพกันดีๆครับอยากให้เรื่องนี้ทำเงินมากๆเลยอยากจะให้คนไทยได้ support แล้วก็ได้เห็นเรื่องนี้ในโรงกับตาตัวเองนะครับ เอาละนะฮะก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับก็ยังไงก็ตามไปดูด้วยตัวเองแล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเองครับแล้วคุณจะพบว่าความรักมันมีหลายมุมมองมันมีหลายด้านเสมอและผมหวังว่าคุณทุกคนจะเจอความรักที่ใช่สำหรับตัวคุณโดยที่มีคนพิเศษอยู่ในใจและเขาคนนั้นก็รอคุณอยู่นะครับผมก็หวังว่าเขาจะรอผมเหมือนกันนะโอ้โอ้โอ้ทำไมมันต้องเศร้าอย่างนี้ <laughs> เอ้ยอย่าดีฟอย่าดีฟโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้สนุกกับการชมวอนเธอนะครับส่วนผมก็ขอวิงวอนวอนเธอต่อไป นะครับบ๊ายบาย วอนเธอได้ไหม